พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโต พี่อยากจะเป็นไอ้หนุ่มมาดโก ถ้าเป็นฮีโร่น้องคงจะนอน พี่แค่เป็นคนธรรมดา มีวาสนาแค่เพียงได้จ้อง พี่อยากจะได้เธอเป็นเจ้าของ
ก็เบื้องต้นนะครับ โอ้โหแล้วประตูเปิดแล้ว เจอ นี่ทำอะไรอีกเนี่ยสองคนนี้ เออ เออทำไรลาว นั่งทำไรลาว โห ไอ
พอทำเลย
ไอซัดยูทูบจองกูจะบินมานี่
มึงใส่ยูทูบป่ะ
เออ ไปเลยนะบินแน่เวิร์ดพอร์ตมาดิ โอเค ดูสิมีเด็กนั่ง โอ้
ดังไหม
นั่ง
เดี๋ยวที่ไปติดตาม ที่ไปติดตามติดตามยูทูบก่อน ใส่ไว้เขาอ่ะ ทำตี เฮ้ยจริงเนาะ มึงคิดว่าแน่มึงคิดว่าแน่ เดี๋ยวอยู่ในเรื่องพอถึง
เรียนวิชาได้กับกับเด็ก
วิชาอ่า
สอบสวนธุรกิจครับ
ธุรกิจประกอบการครับ
อ๋อครับโอเค โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเอากลับออกไปตั้งที่โต๊ะข้างหน้านู้นนะครับ เอามึงเบื่อมึงบอกดูเหรอ หน้าเฟซมาเลยถ้ากูแชร์คลิปเลยที่กูลงน้ำสุดนะ ครับเนี่ยเป็นการ เป็นการทำความสะอาดมาเน่นะครับนี่ปีสองครับที่ใส่เสื้อช็อป ปีหนึ่งใส่ชุดนักเรียนนะครับทุกคน เดี๋ยวก็นั่งนั่งรอไปก่อนนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขยันกับขยันเนี่ย ขยันจังเลยครับขยันจังเลย ขยันจังเลยครับ คือเอาจริงๆนะทุกคนคลิปอาตายวันนี้แต่ไปลงวันเสาร์ นะใช่ไหมบู ใช่ไหมบู
วันนี้ว่าค่ะ
นี่ครับ ตั้งใจกวาดขยะเลยเกินนะดู